หน่อยแม่เสือ
รีบออก
อันนี้ของพ่อใหญ่ใหม่
เอาคือบ่ให้จุก
อันนี้ของยาย
เออว่าเป็นหยังครับ
ว่าจะให้
ไอ้ตัวจะได้จุกอยู่ว่าจะจุกเอาเป็นดวงไฟดวง
อืม
อันนี้ของยายเคน
มันอยู่
ดู หนัก
แบบนี้น่าเกลียดมันวะ
เอาแกะค่ะแกะ
แย่พอ
อันนี้เขียวแจ๋เขียวแจ๋
ซ่อมมันไปหัน หลังผมเนี่ย ลูก ลูกผมเนี่ย
แบบนี้ว่าดีแล้วสิ
แกะเลย
แกะดูส
แกะดู
ิ
นั่น ไอโยดูดูดูดิฮะดูดูไอ้ ดูดูดูดิฟังคนเดียว
เฮ็ดแบบนี้ฮักปีนเนาะยาย
ไปหายอยู่ธรรมดา ว่าฮักกินฮักตั้งหรอกว่าไปเลย
บ่ได้ให้มุดตีจกเอาเนาะ
อืม นะ นี่ก็
ได้แค่พูดก็นังสัน
เสียบ่ได้แล้ว
เอาแกมาใส่
แกะได
กล้อง
้ บ่ได้ติดคักปานนั้นเด้
จะได้หรอ แกไปกล้องนี่ก็แกบน แกเบิ่งเบิดป่ะ มันหนาวสีอื่น ให้เบิ่ง
ได้เงิน100
เกี่ยวแล้ว
นี่แกะตรงนี้ นี่ตรงนี้
นี่
เอา อันนี้
เฮ้ยไป
แม่ดึงให้ยายนำ
เออไม่อยากแบบ อุ้มลูก ไป
เออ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 
ที่นี่ก็ว่าเอาละบาดนี้ดิ
เอากูขึ้นไม่เงินว่ะ ฮะ เออก็ได้ว่ะ
แกะอีกค่ะแกะอีกค่ะอันนี้
ตัวพี่กับกล้องมันนะ จากดีค่ะ
แกะอีกค่ะ
เร็วเร็วเร็ว เร็วลูกเร็ว
เอาเอา เอา เอาอีนี่
ที่นี่บ่อยู่มันมาได้เงิน100เดียวมันเลยบ่อยู่
โอ้ซองอะไรวะ ฮะ
โอ้โหมีวันแก่จะมาลูกแม่มันแก่ถูก
อีกเนี่ยตัวผ่าเช็ดตัวใหญ่นี่
ตายค่ะ
มันจีกแต่มันบ่เห็นเนียนมันบุนี่
ตายเขายังไม่ตายเขายังไม่ ตายเขายัง
เป็นขนมมัน
มีดก็ว่ามีมาปาด โอ้มันติดบอลกูมันอ่ะ
ลืมเอามาให้
นอน
ยายเคนเรียบร้อยแล้ว ยายเคนมาไว้คืออย่างนี้
เรารับมันดู เฮ้ย ใกล้แล้วใกล้ฮอดเปียวแล้ว เรียกลุกไป
เอาจังไดมาแก่ยากจ้ะบ่
เอาว่ามันเจ็บ
ธรรมดาอันนี้ง่าย อันนี้แก้อีกทีนึง
แล้วมีดปาดควกควกแล้วเหรอ
อืม
อืม
อ่า
ไปผู้หมองแก่
มันมีกูลูกหามาแล้วมันมีเงินมีเงิน
อันเด เงินมันเนี่ยบ่
อันนี้จีผ่าติดหรือใจ
แล้วมีดนะ
เอาแม่อย่าเพิ่มเอาไปทำไมซะก่อน
หามีดนะมาปาด
เอาไปทำไมก่อน
เฮ็ดที่ร้านกัน
หอไปหามีดแก่ไปพ่อยังไหม
มันมีมันแก่อยู่
บ่บ่ บ่ได้ติดแน่นปานนั้น
นี่แล้วกินเลย
ยายเคน ทายดีๆ
ฮะพี่
ต่ออีเขียว
โอ้เป็นบ่เป็นจะดีแต่ว่า อีหลากินที่แท้
เฮ้ย
ของอะไรวะนี่
ยาย
เฮ้ยไชโย
โย
เป็นนอนเนาะ
คือปวดโพดแต่ว่า
ตัวไชโยไชโย โอ้ใส่เขาบงความได้ เห็นบ่
เซ็ตกู
มันของปลอมบ่ เราของปลอมดิ
ของปลอมแล้วแต่จังว่า
เสร็จแน่มึงกูเลยแค่แต่ยิ้มเบิ่งซื่อๆเว้ย
มันแม่นของแท้บ่บุมันก็เอาของปลอมมาใส่ให้ติ
ทาง
มันก็ถือของปลอมนี่ยัง
ก็ถือของปลอมได้ไง
ลองเถอะมึง
หุ่นอีเขียวเป็นว่าหุ่นตา
เฮ้ย
เอา
เอ้ยแก้วว่าแก้วตายตัวนี้
เออ
เขาเบิ่งใส่
มีดแต่มาปาด
เออเบิ่ง อ่า
แม่มึงสิใส่
เอายายเคนยังอีกมันมีอีกเด้
ยังอีกนี่ติป้าโธ่ยายข้ามก็ได้หลาย
ของเจ้าได้เท่าใด
น้องกูได้100
100จังใดมันมีอีกเด้ล่ะ
จักเดียว
ไปหาเบิ่ง
น้ำมันบ่
เอายาย
ไปหาเบิ่งสิ ไปหาเบิ่งส
เอา
ิ ไปหาเบิ่งค่ะ
กูทิมเหมือนเราได้ของกู โอนกับ พวกกูก็ได้คือกันวะ
เนี่ย ไอ้ตัวมันย่นถึงกับปลาเอาไปเก็บเอา กูก็ได้กันแล้ววะกูบ่เป็นเงินวะ